สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 24 เดือน 3 2563 ค่ะ J Money gold ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่ของ lottovip ให้อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรปักหน่วยบนเนาะ ก็เห็นว่าสูตรนี้เดินอยู่นะคะ ก็เลยนำสูตรมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางในการคิดการคำนวณนะคะ ก็วันนี้ก็อาจอยู่ที่ทำงานนะคะ ก็เลยเสียงดังแทรกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็คืออยากจะอัปเดตสูตรให้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่รอบที่ 14 นะคะ จนถึงรอบที่ 25 นะคะ มาดูว่าสูตรนี้จะเข้าจะหลุดกี่รอบนะคะ ยกตัวอย่างสูตรนี้มาให้ดูกันนะคะ เราจะเอาหลัก 10 บนนะคะ บวกหลัก 10 ล่างนะคะ ได้เด่นตัวที่ 1 นับต่อไปอีก 4 นะคะ ก็จะเป็นเด่นทั้งหมด 5 ตัวนะคะนำไปเล่นบนรูดหลังนะคะ เราก็จะได้หลักปักหน่วยบนนั่นเองเนาะ มาดูว่า สูตรจะเป็นยังไงนะคะ รอบที่ 14 นะคะ ผลออก 41701 นะคะ เราจะเอาหลัก 10 บนนะคะ ก็คือ 1 บวก 10 ล่างนะคะ ก็คือ 0 ได้เท่ากับ 1 นะคะ นับต่อไปอีก 4 เป็น 2 3 4 5 นะคะ ทั้งหมด 5 ตัวนำไปเล่นบนรูดหลังนะคะ ก็คือหลักปักหน่วยบนนั่นเองนะคะ ผลของรอบที่ 15 บนออก 895 นะคะ ก็คือ 5 มานะคะ ทุนก็จะอยู่ที่ 50 นะคะกำไรก็จะอยู่ที่ 40 เนาะเพราะว่าเราใช้ 5 ตัวนะคะสำหรับใครที่ เล่นปักหน่วยบนไม่เป็นเนาะแอดก็จะเขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้เช่นเคยนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เนาะคำนวณต่อรอบที่ 15 ค่ะ หลัก 10 บนก็คือ 9 นะคะ บวก 10 ล่างนะคะ ก็คือ 6 ได้เท่ากับ 15 นับต่อไปอีก 4 นะคะ เป็น 6 7 8 9 นะคะ ผลของรอบที่ 16 นะคะ บนออก 925 นะคะ ก็คือ 5 มานะคะ กำไร 40 คำนวณต่อรอบที่ 16 ค่ะ 10 บนนะคะ ก็คือ 2 บวก 10 ล่างนะคะ ก็คือ 3 ได้เท่ากับ 5 นับต่อไปอีก 4 นะคะ เป็น 6 7 8 9 นะคะ ทั้งหมด 5 ตัว ผลของรอบที่ 17 นะคะ บนออก 201 นะคะ อันนี้หลุดนะ คำนวณต่อรอบที่ 17 ค่ะ หลัก 10 บนก็คือ 0 นะคะ บวก 10 ล่างก็คือ 0 นะคะ ได้เท่ากับ 0 นับต่อไปอีก 4 นะคะ เป็น 1 2 3 4 นะคะ ผลของรอบที่ 18 นะคะ บนออก 871 นะคะ ก็คือ 1 มานะคะ คำนวณต่อรอบที่ 18 ค่ะ หลัก 10 บนนะคะ ก็คือ 7 บวก 10 ล่างนะคะ ก็คือ 2 ได้เท่ากับ 9 นะคะ นับต่อไปอีก 4 เป็น 0 1 2 3 นะคะ ผลของรอบที่ 19 นะคะ บนออก 240 นะคะ ก็คือ 0 มานะคะ กำไร 40 คำนวณต่อรอบที่ 19 ค่ะ 10 บนนะคะ ก็คือ 4 บวก 10 ล่างนะคะ ก็คือ 5 ได้เท่ากับ 9 นับต่อไปอีก 4 นะคะ เป็น 0 1 2 3 ผลของรอบที่ 20 นะคะ บนออก 810 นะคะ ก็คือ 0 มานะคะ กำไร40คำนวณต่อรอบที่20ค่ะ10บนนะคะก็คือ1บวก10ล่างนะคะก็คือ2ได้เท่ากับ3นับต่อไปอีก4นะคะเป็น4 5 6 7ผลของรอบที่21นะคะบนออก257นะคะก็คือ7มานะคะ กำไร40เนาะคำนวณต่อรอบที่21ค่ะ10บนนะคะก็คือ5บวก10ล่างนะคะก็คือ2ได้เท่ากับ7นับต่อไปอีก4นะคะเป็น8 9 0 1ผลของรอบที่22นะคะบนออก6 4 7 6 7 4นะคะอันนี้หลุดเนาะ คำนวณต่อรอบที่22ค่ะ หลัก10บนนะคะก็คือ7บวก10ล่างนะคะก็คือ8ได้เท่ากับ15นะคะนับต่อไปอีก4เป็น6 7 8 9นะคะผลของรอบที่23นะคะบนออก302นะคะอันนี้หลุดเนาะ คำนวณต่อรอบที่23ค่ะ10บนนะคะก็คือ0บวก10ล่างนะคะก็คือ4ได้เท่ากับ4นะคะนับต่อไปอีก4นะคะเป็น5 6 7 8ผลของรอบที่24นะคะบนออก817นะคะก็คือ7มานะคะ กำไร40คำนวณต่อรอบที่24ค่ะ10บนนะคะก็คือ1บวก10ล่างนะคะก็คือ9ได้เท่ากับ0นับต่อไปอีก4นะคะเป็น1 2 3 4นะคะผลของรอบที่25นะคะบนออก853นะคะก็คือ3มานะคะ กำไร40เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของสูตรเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะคะจะเห็นว่ามีเข้ามีหลุดแบบนี้นะคะก็จะมีช่วงที่เดินสั้นเดินยาวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดแล้วมันเดินอย่างนี้เราก็สามารถที่จะทบได้เนาะก็สามารถที่จะใช้ทุนเข้ามาช่วยได้นะคะก็เห็นว่าสูตรนี้โอเคที่สุดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เลยนำสูตรมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางนะคะเลขมีเข้ามีหลุดแน่นอนนะคะทุกสูตรนะคะเดินสั้นเดินยาวแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วงของเลขในแต่ละวันนะคะอันนี้ฝากเป็นแนวทางในการคิดการคำนวณนะคะในครั้งต่อๆไปเนาะอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ